เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอนาฬิกาดิจิตอลโดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ MCS51 นะครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะครับ 1. นายพารณคงเจริญ รหัสนักศึกษา 54333 2012026-2 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมภาคปกติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น 2. นายพิสัยสิทธิ์เดชกุล รหัสนักศึกษา 54333 2012006-4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมภาคปกติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ ครับมาดูเป้าหมายของโครงงานนะครับ ก็ออกแบบนาฬิกาแสดงผลด้วย 7 Segment นะครับ ที่สามารถแสดงค่าชั่วโมง นาที และวินาทีครับ สามารถตั้งเวลาปัจจุบันด้วย Visual Terminal และยังมีจอ LCD แสดงคำสั่งในการทำงานของนาฬิกาครับ ครับคุณสมบัติเบื้องต้นของงานนะครับ แสดงค่าปัจจุบัน ชั่วโมง วินาที และนาทีครับ แสดงคำสั่งการทำงานของ LCD นะครับ ตั้งเวลาด้วย Visual Terminal ครับสำหรับขอบเขตในการออกแบบของเรานะครับ ก็แบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ ๆ นะครับ ก็การออกแบบฮาร์ดแวร์ แล้วก็การออกแบบซอฟต์แวร์ แล้วก็การทำงานของวงจรนะครับ ครับมาดูแนวทางในการออกแบบนะครับ เราก็มีไมโครคอนโทรลเลอร์ MCS51 นะครับ แล้วก็มี driver เป็นตัวขับการทำงานของ 7 Segment UART รับค่าจาก PC นะครับ โดยผ่านโปรแกรม Hyper Terminal นะครับ มี LCD แสดงคำสั่งของการทำงานครับ เข้ามาดูส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ มีขา P1.0 P1.1 และ P1.2 นะครับ จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปให้ IC 74HC 595 นะครับ เพื่อขับ 7 Segment ต่อไปครับ ครับ พอร์ต P0 นะครับ จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลจากไมโครคอนโทรลเลอร์ไปยังจอ LCD นะครับ แล้วก็ขา P3.5 นะครับ จะส่ง Logic 0 ให้ขา RS ของ LCD นะครับ เพื่อติดต่อกับ Register คำสั่ง ขา P3.6 สั่งส่งค่า 0 ให้ขา RE ของ LCD นะครับ เพื่อเขียนข้อมูลลงไปยัง LCD ครับ ขา P3.7 ส่งค่า LCD เพื่อให้ LCD ทำงานนะครับ โดยให้เป็น High แล้วเป็น Low นะครับ ครับส่วน LCD แสดงผลนะครับ ขา VSS นี่ครับเป็นขา ground นะครับ ขา VDD จะต่อกับแรงดันไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับ ส่วนขา VE นี้จะเอาไว้ต่อกับแรงดันเพื่อ ปรับความเข้มของหน้าจอนะครับ ขา RS ถ้าให้ Logic 0 คือต้องการติดต่อกับ Register ข้อมูลนะครับ ถ้าให้ Logic 1 คือติดต่อกับ Register คำสั่งนะครับ ขา RW นะครับ ถ้าให้ 0 จะเขียนข้อมูลไปยัง LCD นะครับ ถ้าให้ 1 จะอ่านข้อมูลจาก LCD นะครับ ขา E ก็เป็นขา Enable Signal นะครับ ส่วน D0 ถึง D7 เป็น ขาส่งข้อมูลนะครับ ครับ การขยายพอร์ตเราจะขยายพอร์ตโดยใช้ IC 74HC595 นะครับ ใช้ IC ต่ออนุกรมกันทั้งหมด 6 ตัว ส่ง ค่าไปให้ 7 segment 6 ตัวนะครับ แสดงค่าเป็นหลักชั่วโมงนาที วินาทีครับ ครับรูปแบบการต่อขาของ IC 74HC595 นะครับ ขาที่ 11 ครับขา SHCP นะครับของ IC จะต่อถึงกันหมดเพื่อรับค่า clock จากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็ ขา STCP นะครับ จะรับ ค่า LATCH จากไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ขา DS นะครับ จะรับ Data จากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ส่วน ตัวถัดไปจะรับค่าจากขา 9 นะครับ ขา QDAT ของ IC ตัวก่อนหน้านะครับ ขา MR และขา OE จะต่อ ถึงกันหมดนะครับ ขา OE จะต่อลงกาว แล้วก็ขา MR จะต่อเข้าแหล่งจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนรูปแบบ Output นะครับ จะส่ง ขาที่ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ขา 15 นะครับ ผ่าน R ขนาด 150 โอห์มนะครับ ส่งไปให้ 7 segment ขาใช้งานของ IC 74 HC 595 นะครับ ก็ Q1 ถึง Q7 จะเป็นขา ส่งออกข้อมูลนะครับ ขา 8 เป็นกาว Q7S นี่จะเป็น Serial Data Port นะครับ MR จะเป็น Master Reset นะครับ SHCP จะเป็น Shift Register Clock Input นะครับ STCP จะเป็น Stock Register Clock Input นะครับ OE จะเป็น Output Enable Input นะครับ ก็จะให้ Active Low ไว้นะครับ แล้วก็ DS จะเป็น Serial Data Input นะครับ Q0 จะเป็น Parallel Data Input 0 ครับ VCC จะเป็น ขา Supply Voltage นะครับ ครับสำหรับ 7 Segment ก็จะแสดง หลักชั่วโมง หลักนาที หลักวินาทีนะครับ โดยในขณะทำงานจะมี LED กระพริบนะครับ ครับสำหรับการส่งข้อมูลแบบอนุกรมนะครับ อันนี้ก็เป็น Visual Terminal นะครับ ใช้พอร์ต P3.0 นะครับ RXD ครับเพื่อรับพอร์ต TXD ของ Visual Terminal นะครับ ใช้ P3.1 TXD เพื่อส่งข้อมูลไปยังพอร์ต RXD ของ Visual Terminal ครับ ครับมาดูการออกแบบฮาร์ดแวร์นะครับ เราจะใช้โปรแกรม GEL ครับ ในการเขียนโปรแกรมครับ มาดูโปรแกรมในส่วนที่1ครับ ก็จะเป็นการประกาศค่าตัวแปรต่างๆ การเรียกใช้ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์อะไรนะครับ แล้วก็เป็นการกำหนดค่าการส่งออกของข้อมูลนะครับ แล้วก็เก็บค่าต่างๆนะครับ ครับ ส่วนที่ 1 จะเป็นฟังก์ชัน delay ครับ ใช้หน่วงเวลา อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน clock นะครับ สร้างสัญญาณให้ clock ของ IC แล้วก็ฟังก์ชัน stop จะสร้างสัญญาณให้ขา latch ของ IC อันนี้เป็นฟังก์ชันส่งข้อมูลของ IC HC595 นะครับ ก็ประกาศตัวแปรชนิด char ชื่อ cxlx dat นะครับ ถ้า lx เท่ากับ 0 แล้ว lx น้อยกว่า 6 lx บวก 1 จะได้ dat เท่ากับ secbuff นะครับ ที่ตำแหน่ง lx แล้วก็ถ้า cx เท่ากับ 0 แล้ว cx น้อยกว่า 8 cx บวก 1 จะได้ค่า dat นะครับ แล้วก็ถ้าไป and กับ 0x80 เป็นจริง HC595 data จะเป็น high นะครับ ถ้าไม่เป็นจริงก็จะเป็น low ครับ เรียกใช้ฟังก์ชัน HC595 clock นะครับ shift dat ไป 1 ครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน HC595 stop ครับ ครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชันที่เรียกใช้งาน LCD นะครับ ก็จะให้ขา EN เป็น high แล้วก็ขา EN เป็น low ครับ ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่ติดต่อกับข้อมูลของ register นะครับ ก็ RS pin เป็น low RW pin เป็น low ครับ เพื่อติดต่อกับ register ข้อมูลนะครับ แล้วก็ RS pin เป็น high RW pin เป็น low ก็เป็นฟังก์ชันติดต่อกับ register คำสั่งครับ ครับมาดู Special Function Register ครับ หรือ SFR นะครับ จะกำหนดการทำงานของ interrupt นะครับให้ ET0 เป็น high จะเป็นการเปิดการทำงานของ interrupt จาก timer 0 นะครับ EA เป็น high จะเป็นการเปิดการทำงานของ interrupt ทั้งหมดนะครับ ที่โหมด 0x22 นะครับ เป็นการเลือกใช้โหมดการทำงานของ timer นะครับ โดยให้ timer ทำงานเป็นขนาด 8 บิต และ reload ค่าใหม่โดยอัตโนมัตินะครับ SCON จะใช้ที่ 0x50 นะครับ แล้วก็ TH1 0xFD นะครับ จะคำนวณมาจากค่า baud rate นะครับที่ 9,600 แล้วก็ TH6 เป็นการโหลดค่าที่ไบต์สูงของ timer 0 นะครับ แล้วก็ TL6 เป็นการโหลดค่าไปที่ไบต์ต่ำของ timer 0 นะครับ TR1 จะเป็น high ครับ นี่ครับ มาดูการคำนวณค่า baud rate นะครับ 256 ลบ oscillator frequency นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 384 คูณ baud rate ก็จะได้ค่า FD เข้ามานะครับ ซึ่งจากเมื่อกี้เราก็ใช้ไป 0xFD นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน display นะครับ ก็จะเก็บค่า seg buff ไว้นะครับ แล้วก็นำค่า seg code ในการรับค่าจากข้อมูล UART นะครับ ว่าค่า seg เอามา modulus กับ 10 ได้เท่าไหร่ ก็มาดูการคำนวณค่าตัวเลขครับ ครับปกติ 13 หาร 10 ก็ได้ 1.3 ครับ แต่ในทางคอมพิวเตอร์ 13 หาร 10 จะเท่ากับ 1 ครับ แล้วก็ modulus จะ 13 หาร modulus 10 มันเท่ากับ 3 ครับ ก็เป็นการหารเอาเศษครับ ครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน time นะครับ ฟังก์ชัน time อันนี้ในโหมดนับขึ้นนะครับ ถ้า up เท่ากับ 1 นะครับ แล้วก็ถ้า x เท่ากับ 1 loop จะบวกขึ้น 1 นะครับ ถ้าบวก loop บวกเท่ากับ 4 แล้วให้ loop เท่ากับ 0 millisec จะบวก 1 ครับ แล้วก็ถ้า millisec เท่ากับ 1,000 แล้วให้ millisec เท่ากับ 0 sec จะบวกขึ้นอีก 1 ครับ แล้วก็ถ้า sec เท่ากับ 60 จะให้ sec เท่ากับ 0 min บวกอีก 1 นะครับ ถ้า min เท่ากับ 60 ให้ min เท่ากับ 0 เฮาบวก 1 ครับ ถ้าเฮาเท่ากับ 24 แล้วจะให้เฮาเท่ากับ 0 นะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน timer interrupt 1 เหมือนกันครับ แต่อยู่ในโหมดนับลง ถ้า down เท่ากับ 1 และ while เท่ากับ 1 ครับ loop จะบวกบวกขึ้นไปนะครับ ถ้า loop เท่ากับ 4 แล้วให้ loop เท่ากับ 0 msec บวก 1 ถ้า msec เท่ากับ 1,000 แล้วก็ msec เท่ากับ 0 บวก 1 ถ้า sec เท่ากับ 0 จะให้ sec เท่ากับ 60 นะครับ ถ้า sec มากกว่า 0 แล้ว ให้ sec ลบที่ 1 นะครับ แล้วก็ถ้า sec เท่ากับ 59 min ก็จะลบไปอีก 1 ครับ แล้วก็ถ้า min เท่ากับ 59 เฮาก็จะลบไปอีก 1 ครับ แล้วก็ถ้าเฮาลบไปเรื่อยๆ ก็จะมาอยู่ที่เงื่อนไขเฮาเท่ากับ 0 แล้วก็เปรียบเทียบระหว่าง min กับ sec เท่ากับ 0 แล้วก็จะหยุดการนับนะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน UART by send นะครับ เป็นฟังก์ชันส่งข้อมูลที่รับจากพอร์ตขนาน Data นะครับ ส่งไปยัง SBUS ครับ ส่วน TI เป็นบิตที่แสดงการส่งข้อมูลที่พอร์ตอนุกรมหลังจากที่ส่งไปแล้ว TI เป็น 1 แล้วจึงกลับมา 0 นะครับ เพื่อจะให้ส่งข้อมูลได้อีกครั้งครับ ฟังก์ชันรับข้อมูลจากพอร์ตขนานนะครับ ใช้ interrupt ช่องทางที่ 4 ครับ อันนี้เป็นการรับค่าจาก UART นะครับ แล้วก็เราก็จะกำหนดตัวอักษรที่เข้ามาในตำแหน่งเขาเท่ากับ 0 ตรงตามเงื่อนไขเขาก็จะบวกทีละ1เพื่อรับค่าอีกทีนะครับ แล้วก็ถ้าเขาเท่ากับ 11 หรือเขาที่ตำแหน่งลบ1 enter เท่ากับ 0 นะครับทำให้เขาจะเป็นการเริ่มนับค่าใหม่นะครับ ครับ อันนี้ก็ถ้า เขา up นะครับ ตามเงื่อนไขก็จะทำให้เวลานับขึ้นนะครับ อันนี้ก็เขา down ตามเงื่อนไขจะทำให้เวลานับลงครับ เป็นการ ส่งค่าไปที่ฟังก์ชัน time ใน interrupt ครับ อันนี้ก็จะเป็นการรับค่า halt min sec ครับ ถ้าทำตามเงื่อนไขก็จะทำค่า halt x นะครับ ค่าที่รับได้ในตำแหน่งที่ 5 คูณกับ 10 จะเท่ากับหลัก 10 นะครับ แล้วก็บวกค่าที่รับในตำแหน่งที่ 6 จะเป็นหลักหน่วยนะครับ และถ้า halt น้อยกว่า 24 จะ แสดง ข้อมูลออก halt error นะครับ ถ้า error ก็จะมีคำสั่ง error ขึ้นมาครับ ก็ค่า min ก็เป็นไปตามเงื่อนไข เช่นเดียวกับ halt ครับ ค่า sec ก็เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นการ start stop นะครับ ถ้า start ก็ตรงตามเงื่อนไข โดยที่ x และ y เท่ากับ 1 นะครับ ถ้า stop ก็ x และ y เท่ากับ 0 เรา reset halt min sec จะเท่ากับ 0 ครับ อันนี้ก็เป็นตารางเก็บค่านะครับ เพื่อแสดงผลที่ Visual Terminal นะครับ ฟังก์ชัน main ก็จะเป็นฟังก์ชันเรียกใช้ฟังก์ชัน str ครับ loop for เพื่อนำค่าตัวอักษรที่เก็บไว้ออกมาแสดงทางพอร์ตอนุกรมนะครับ ใน Super Loop ก็จะมี ทำการฟังก์ชันทำให้ LED กระพริบนะครับ ก็จะให้ LED ติดเมื่อเป็นเลขคี่นะครับ 13579 แล้วก็ LED ดับ เมื่อเป็นเลขคู่ครับ 02468 นะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน display delay ไว้ 50 millisec นะครับ เพื่อไม่ให้ 7 segment กระพริบนะครับ ครับ มาดูการจำลองการทำงานของโปรแกรมนะครับ ครับ มาดู การจำลองการทำงานของ โปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นวงจร simulate นะครับ อันนี้ผม run ขึ้นมาให้ดูก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งค่าเวลานะครับ อันนี้ตั้งค่านาทีครับ เท่ากับ 12 นาที แล้วก็อันนี้เป็นการตั้งค่า วินาทีเท่ากับ 45 วินาทีนะครับ โดยผมจะให้นาฬิกาของเรา นับขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ผมป้อนคำสั่งผิดครับ เขาอัพครับ ก็สั่งให้ start ที่จอ Display ก็จะมีคำว่า Start ขึ้นมาครับ เป็นการแสดงสถานะการทำงานนะครับ Segment ก็จะนับขึ้นนะครับ ก็ Stop ก่อนนะครับ ตัว LCD แสดงผลก็โชว์คำว่า Stop นะครับ แล้วก็ จะสั่งให้นาฬิกานับถอยหลังนะครับ ครับรอคำสั่งที่ LCD ครับ ก็นาฬิกาของเราก็จะนับถอยหลังครับ เริ่มนับถอยหลังครับ อันนี้ก็จะ stop ก็ reset ให้ค่าของนาฬิกา เป็น0นะครับ เอาแล้วก็จะลองตั้ง ให้เวลาเกินดูนะครับ อันนี้มันก็จะฟ้องคำว่า error ขึ้นมาครับ นาทีเกิน60นาทีนะครับ ในหลักความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ error ครับ ครับส่วนประกอบของวงจรก็จะมีอย่างนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ